สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้มาเจอกับอุมิลดาเจริญทวีรัตน์นะคะแม้เจอกับอุแบบนี้เนี่ยอุก็มาพร้อมกับเรื่องราวของสุขภาพความสวยความงาม ในยุคปัจจุบันเนี่ยนะคะ จะสวยแต่ภายนอกอย่างเดียวเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ เราต้องสวยจากภายในก่อนเมื่อสุขภาพดีเดี๋ยวความสวยความงามก็จะตามมาเองค่ะ แต่ว่าวันนี้เคล็ดลับเรื่องของความสวยความงามนี่สิเราจะมาถามจากใครนะอุเชื่อว่าคุณผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมถ้าอยากรู้นะคะว่าเคล็ดลับที่ว่านั้นคืออะไร และใครจะเป็นผู้บอกเคล็ดลับกับเราเดี๋ยวตามอุมาเลยแล้วกันค่ะ มาเลย คุณผู้ชมคะในยุคปัจจุบันพูดถึงเรื่องของสุขภาพแล้ว ใครก็อยากจะสุขภาพดี ใครก็อยากจะดูดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ คนที่อยู่ในวงการบันเทิงดารานักแสดงเนี่ยต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เพราะว่าเขาต้องใช้ร่างกายหนักพักผ่อนก็ไม่เป็นเวลา แต่ว่าเขามีเคล็ดลับอะไรในการดูแลสุขภาพ มีเคล็ดลับอะไรที่ดูแลให้ตัวเองนั้นยังดูดีอยู่นะคะ วันนี้เรามีเคล็ดลับค่ะจากเป็นพระเอกจากวิเจ็ดสีนะคะ แล้วก็นักแสดงสาวสวยนั่งอยู่ข้างอุ้แล้วนะคะนั่นคือคุณไผ่พาทิตแล้วก็บลูเอลิกานั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คือจะบอกเลยว่าเห็นมาตั้งแต่เข้าวงการแรกๆ คุณผู้ชมคิดเหมือนอูหรือเปล่าว่า ยิ่งนานวันนานวันเนี่ย ยิ่งดูดีขึ้น ยิ่งหล่อยิ่งสวยขึ้นมีเคล็ดลับอะไรบอกหน่อยบอกหน่อย
ค่ะก็ของบลูเองก็ถ้าเป็นแบบว่าเคล็ดลับทั่วไปนะก็เป็นเรื่องการทานอาหารการนอนหลับพักผ่อนให้เต็มที่แล้วก็การออกกำลังกายแต่ถ้าว่าเป็นยุคปัจจุบันเนี้ยที่แบบว่าบางทีอาหารเราจะทานให้มันแบบครบห้าหมู่ทุกมื้อหรือบางทีแบบจะนอนหลับได้แบบสบายทุกคืนหรือบางทีทำงานเยอะบางทีมันก็ลำบากเนี้ยค่ะหรือว่าเราจะดูแลตัวเองได้อย่างดีจริงๆอ่ะต้องบอกว่าตอนปัจจุบันยอมรับว่ายากทำให้ตัวเองต้องมองหาอาหารเสริมที่จะมาเป็นตัวช่วยที่จะดูแลทั้งเรื่องสุขภาพแล้วก็ความสวยความงาม
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหใช่ อืม ก็คือยังใช้ชีวิต
อืม
ปกติ
ใช่ค่ะ
พักผ่อนไม่ค่อยเป็นเวลาแต่ก็มีตัวช่วย
ถ้าพูดถึงการทำงานของเรานะคือพักผ่อนไม่
ค่ะ
ใช่
เป็นเวลาอยู่แล้ว
ครับผม
อ๋อ
ก็ถ้าอย่างผมนะฮะก็จริงๆตอนเด็กๆเนี่ยเราจะแบบรู้สึกว่าเฮ้ย <coughs> แค่นอนนอนแป๊บเดียวตื่นมาก็สดชื่นเหมือนเดิมแล้ว
ค่ะ
นะ
ผิวใสละอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ หน้าเนี่ยนี่ก็ไม่ต้องได้ใส่ใจอะไรมาก
ค่ะ
อันนี้คือตอนเด็กๆตอนเด็กๆฮะแต่พอรู้สึกว่าตั้งแต่อายุเลยเลข25ขึ้นมา
อ่า
เออรู้สึกอะไรอะไรมันก็เสื่อมถอยเร็วขึ้น
อ
ค่ะ
นะฮะก็แบบจากที่แบบตื่นมาสดชื่นก็เป็นแบบตื่นมาแล้วแบบโอ้ยงัวเงียไม่อยากไปทำงานเลย
ืม ยังไม่อยากตื่นเลยยังอยากนอนต่อ
อะไรอย่างนี้ใช่รู้สึกนอนไม่พอ
ค่ะ
รู้สึกแบบเออหน้าเหี่ยวหน้าโทรมอะไรอย่างนี้ฮะก็เลยหันมาเขาเรียกว่าใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้นมาหาความรู้นั่นเองก็เลยรู้ว่าอ๋อสุขภาพที่ดีเนี่ยมันต้องดูแลนะยิ่งโตเนี่ยมันยิ่งถดถอยนะฮะก็เลยต้องรู้ว่าอ๋อต้องดูแลด้วยกันอย่างที่บูบอกเลย
อืม ค่ะ อืม
ค่ะ
เรื่องการกินว่าเราเอาอะไรเข้าไปในร่างกายบ้าง
ค่ะการกิน
เรื่องการพักผ่อนว่าเรามีเวลานอนเนี่ยให้ร่างกายมันได้เขาเรียกว่าซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอพอหรือเปล่าถูกเวลาไหมแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายก็คือว่าใช้พลังงานนะร่างกายมันจะได้แบบสดชื่น
ค่ะ อืม ค่ะ
เลือดลมเนี่ยจะได้สูบฉีดนะก็จะได้แบบมีความอ่อนเยาว์มากขึ้นแต่ว่าแค่นี้มันยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเพราะว่าผมก็คิดว่าผมดูแลตัวเองเนี่ยดีมากตลอดเลยแต่พออายุมากขึ้นเนี่ยกลายเป็นว่าแบบเฮ้ยเราก็ดูแลเหมือนเดิมแต่มันไม่พอสุดท้ายก็เลยแบบ
ค่ะ อ๋อ
หาตัวช่วยต้อง
หาตัวช่วยแล้วตัวช่วย่ที่ว่านี่สิวันนี้อยากจะรู้ว่าตัวช่วยนั่นคืออะไร
ใช
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็นี่เลยค่ะ Amore Asta Pearl ค่ะ
ใช
ก็ตอบโจทย์ได้
่
อ๋อ
ทั้งเรื่องของสุขภาพที่ดีแล้วก็ผิวพรรณที่เปล่งปลั่งซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นอะไรที่บูต้องบอกว่า
ค่ะ อืม
love มากนะคะเพราะว่าถ้าสำหรับบูนะเอาเป็นเมื่อก่อนเนี่ยคือจะรู้สึกว่าเวลาไปเจอคนที่เขาทานอาหารเสริมตั้งแต่อายุแบบอายุไม่เยอะค่ะ20ขึ้นไปก็เริ่มดูแลตัวเองแล้วเงี้ยค่ะเวลาเราไปเจอเขาในอายุเยอะๆแล้วเราถามเขาว่าพี่คะทำไมแบบยังดูสาวยังดูไม่แก่อะไรเงี้ยทุกคนก็จะบอกว่าทานอาหารเสริมนั่นคือแบบออกปิ๊งเลยเอาเหรออาหารเสริมช่วยได้อะไรเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งแฟนบูเองที่เขาทำงานในวงการอาหารเสริมมาเป็น10ปีเขาจะเชียร์ให้บูกินมากเพราะเขาบอกว่าหูยคนที่รอบข้างเขากินอะไรเงี้ยค่ะทุกคนจะสุขภาพดีผิวสวยบูเลยก็แบบอ่ะทานอาหารเสริมแล้วกันก็เลยมาเป็นแอสต้าเพิร์ลถามว่าแอสต้าเพิร์ลดียังไงสำหรับบูนะคะก็เป็นอาหารเสริมที่บูรู้สึกว่าตอบโจทย์ทุกเรื่องเลยอะถ้าเป็นเรื่องความสวยความงามคือแอสต้าเพิร์ลเนี่ยผลิตมาจากสารสกัดที่ชื่อว่า
ค่ะ อืม ค่ะ อ่าฮะ อืม ค่ะ
astaxanthin หรือว่าสาหร่ายสี
อืม
อืม
แดงซึ่งเป็นนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวนี้เขาเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่เข้มข้นกว่าถ้าเรารู้จักวิตามินซีเขาก็เข้มข้นกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า
6,000 เท่า
อืม
อันนี้
เลย
ใช่แล้วครับ
เป็นการการันตีมาจากแบบคุณหมอนักวิทยาศาสตร์ที่เขาวิเคราะห์มาแล้วไม่ได้พูดเองนะคะแล้วก็แบบเยอะกว่าวิตามินอี500เท่านู่นนี่แบบ
โห ค่ะ โอ้
คือพอเห็นคุณสมบัติเขาแล้วผมบอกว่าอยากกินอยากกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเสร็จปุ๊บพอเราอยากกินปุ๊บเราก็เลยคิดว่าเอ้ยคงมีอีกหลายคนที่อยากจะทานเหมือนกันถ้าเรื่องความสวยความงามก็เลยทำมาเป็นแบรนด์ตัวเองแล้วกันว่า
ค่ะ อืมอืม
แอสต้าเพิร์ล
คือจริงๆแล้วตัวนี้เนี่ยนอกจากเรื่องของความสวยความงามแล้วเขาบอกว่าเรื่องของสุขภาพก็ดีด้วย
ใช่ ใช่
ค่ะ
อย่างผมเนี่ยจะเน้นเรื่องสุขภาพมากแบบ
ใช่ไหม ค่ะ
อืม
เป็นคนที่แบบใส่ใจสุขภาพมากตอนเด็กๆเนี่ยเราแข็งแรงด้วยตัวเราเองเราทำอะไรด้วยตัวเราเองได้เนี่ยมันรู้สึกของพวกเนี้ยผมพูดตรงๆนะผมรู้สึกมันไม่จำเป็นหรอกสำหรับเรานะใน
อืม ค่ะ
ค่ะ
ตอนเด็กๆนะเพราะว่าตื่นมาก็หายแล้วไปทำงานจะไปจะนอนดึกแค่ไหนเล่นคอมแป๊บไหนตื่นมาแป๊บเดียวกลับมาสดชื่นเหมือนเดิมเรานี่เชื่อมัน
อ๋อ ค่ะ แหมตอนนั้นก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นี
ในตัวเองมาก ใช
ค่ะ
่
่จนทำงานเนี่ยแหละครับจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยแบบร่างกายมันเสื่อมถอย
<laughs>
ทางการแพทย์รู้สึกว่าตั้งแต่20 22นี่ก็เริ่มลดลงแล้วนะ
อ่า ค่ะค่ะ
อืมใช่
ใช่ไหมแต่ผมมันจะมารู้สึกตอนไหน25 26
อ
ค่ะ
เริ่มเสื่อมถอยลงแล้วก็
ืม
เออเฮ้ย ศึกษาข้อมูลปุ๊บเอออย่างออกกำลังกายเนี่ยถ้า คือถ้ามีตัวช่วยเนี่ย
อืม
มันก็จะดีอย่างเช่นการกินโปรตีนเวย์
อ่
ค่ะ
อะไรเงี้ยพวกเวย์ผงนะครับเพราะว่า
า ค่ะ
มันสกัดมาเรียบร้อยร่างกายพร้อมใช้ถ้าจะให้กินไข่10ฟองทำได้
อืม
อืม
ทำได้แน่นอนแต่ก็แลกกันกับระยะเวลาแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ต้องศึกษาให้ดีบางทีเรากินกินแล้วก็สลับกันกินนะบ้างอะไรเงี้ยเพื่อให้ร่างกายเนี่ยไม่เขาเรียกว่าไม่
อืม อ๋อ ค่ะ
ไม่ได้แบบรับสารอะไรเดิมๆตลอดเวลา
อ
อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นนะพอเรา
ื ม
ถึงจุดที่เราเสื่อมถอยแล้วเนี่ยอาหารเสริมเนี่ยมันก็เลยมีบทบาทมากขึ้นจำเป็นกับตัวเองมากขึ้น
ค่ะ อืม
โดยเฉพาะเรื่องสุขภาพเนี่ยผมก็เลย ถามบูเฮ้ยบู มีอะไรที่แบบสามารถช่วยให้เรารู้สึกแบบสดชื่นได้
อืม
อ๋อ
ทำไมบางทีแบบตื่นมาแล้วป่วยแล้วยิ่งโตก็เป็นภูมิแพ้อีก
อ
ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพ
ืมภูมิแพ้เข้าใจนะอูก็เป็นเหมือนกันคือตื่นมาปุ๊บจะจามคันตาไผ่ก็เป็นแล้วเป็นไงคะพอหลังจากกินแอส
โอ้โหฝุ่นใช่ไหมฮะฝุ่น คันตาใช่ครับ
ซาเพลแล้ว
คือไม่อยากจะเชื่อว่า
ค่ะ
ก็ไปถามบูก่อนบูก็มาแนะนำเนี่ยมีสาหร่ายแดงนะเราลองมาศึกษาไหมเพราะว่าบูบอกว่าเฮ้ยมันดีมากนะ
โอ้
ค่ะ
แล้วก็มันดังมากในต่างประเทศ
ใช่
อืม
แต่ผมก็เลยมาดูเอาข้อมูลโอ้โห คือบูก็ส่งลิงก์มาให้ดูเลยนะครับเป็นการ
อืม
ค่ะ
ทดสอบใช่ไหมจากของฝรั่งนะเราไม่ได้ทดสอบเอง
ค่ะค่ะ ใช่
อืม
ที่ใช้
แอปเปิลอืม
แอปเปิลฝาน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ แช่วางไว้ในถาดนะแอปเปิลเนี่ยปกติเนี่ยวางไว้เฉยๆเนี่ยเวลามันเจออากาศมันก็จะ
อืม เหี่ยว
อืม
เปลี่ยนสีช้ำขึ้นเรื่อยๆ
เหี่ยวเป็นดำๆคล้ำๆอ่
ใช่
ใช่
า
ทีเนี้ยเขาก็วางไว้
ค่ะ
แล้วเขาก็
เอาไปแช่
เอาไปแช่
แช่ในชาเขียวอันแรก
ในชาเขียว
อืม
วิตามินซี
น้ำชาเขียว
ค่ะ
ในน้ำแล้วก็หยดวิตามินซีลงไป
ใช่ค่ะ
แล้วก็ในน้ำแล้วก็หยดตัว
อืม
แอสตา
แอสตาเซนทีนสารแค่หนึ่งหยดนะครับแอสตาเซนทีนนี้แค่หยดเดียว
ค่ะ
ใช่
แล้วก็ให้ผ่านเวลาไป
คือแช่ไว้พร้อมๆกันนะ
อ๋อ
ประมา
คะ
ณชั่วโมงเดียวเองมั้ง
อ่าฮะ
ค่ะ
รู้ไหมครับว่าแอปเปิลที่หยิบออกมาจากสารละลายแอสตาเซนทีนเนี่ย
อือฮึ
แทบจะเหมือนเดิมเลยนะฮะ
อื
คือมันไปปกป้องแบบผิวทั้งหลายเนี่ยไม่ให้เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันคือเหมือนกับไม่ให้เกิดอนุมูลอิสระ
ม ค่ะ
ใช่คือมันแบบไม่ให้
มันต่อต้าน
อ๋อ
เหี่ยวอะค่ะ
ไว้
คือเป็นการทดสอบกับ Apple ก่อนตอนแรกใช่
คือ
ใช
ไหมคะ
ใช้แอปเปิลเนี่ยแหละค่ะ
่
อ๋อ
แช่ในสามอันพร้อมกันแต่
ค่ะ
อืม
แอปเปิลในชาเขียว
อือ
ในชา
กับในวิตามินซี
ฮะ
เขียววิตามินซีเหี่ยว
เหี่ยว แต่ทั้ง
อืม
ชาเขียวจะเยอะหน่อยวิตามินซีจะน้อยลงแล้วก็แอสตาเซนทีนนี่แบบแทบจะคง
ที่ อืม ใช่ แอสตานี่คือเด้งเลยอะค่ะ
เด้งเลย
สภาพเดิม
นี่คือแค่แอปเปิลนะคะแล้ว
ครับ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเรารู้จักชาเขียวเราจะรู้ว่าเขาดังเรื่องเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระ
ผม
เพราะฉะนั้นใครที่ไม่อยากแก่
วิตามินซี
ใช
ใช่ทุกคนจะแบบชาเขียวหรือแม้กระทั่งวิตามินซีทุกคนก็จะรู้ว่าเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระเหมือนกันแต่แอสตากับให้ผลได้มากกว่าหลายร้อยเท่ากับ2ตัวนี้อีกคือ
ใช่ไหม่ ค่ะ
ใช่
ถ้ารู้ว่าชาเขียวดีรู้ว่าวิตามินซีดีแอสตาซันทีนดีกว่า
อืม
ดีกว่า
หลายร้อยเท่า
ค่ะ
โดยปริมาณ
นี่คือ
อืม
ที่น้อยกว่าด้วย
คุณสมบัติ ใช่ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ เรามีผู้เชี่ยวชาญอีกหนึ่งท่านนั่งอยู่ข้างอูแล้วนะคะสำหรับเภสัชกรหญิงมัญญพรเหนียวองค์อาจนั่นเอง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
นี่เลยหรือว่าพี่เจี๊ยบนั่นเองนะคะ ต้องพูดถึงตัวของผลิตภัณฑ์หน่อยเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้จริงๆแล้วมันดียังไงแล้วก็มันเหมาะกับใครบ้าง
จริงๆก็จะเหมาะกับคนที่รักสุขภาพเนาะคนที่รักความสวยความงามหรือคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องดวงตาอ่อนล้าทำงานหนักจ้องจอคอมมากๆนักกีฬาที่ออกกำลังกายเนาะก็จะเหมาะจะทานได้ค่อนข้างกว้างเลยอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อ้าวแล้วอย่างคนที่ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรเลยอะคะ
ก็สามารถทานได้เพื่อเสริมใช่เป็นการป้องกันได้ด้วย
อันนี้ก็สามารถทานได้เหมือนกัน ค่ะ จริงๆแล้วอยากจะให้พูดถึงในส่วนประกอบดีกว่าว่า มันมีอะไรบ้างแล้วก็มันดียังไงบ้างอะคะ
ที่เด่นๆเลยก็จะเป็นตัว astaxanthin นะคะ ตัวนี้จะสกัดจากพวกสารสาเป็นสาหร่ายสีทะเลสีแดงตัวนี้จะเป็นสารที่ช่วยมีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระ
ค่ะ อืม
มีประสิทธิภาพสูงมาก
ค่ะ
นอกจากการวิจัยเนี่ยคือตอนนี้มาจะให้ผลดีที่สุดเท่าที่มีมาในท้องตลาดเลย
อืม ค่ะ
ค่ะ จะมีสารต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่าเลยทีเดียว
6,000 เท่าวิตามินซีจริงๆแล้วมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของภูมิต้านทาน
ใช่ ก็ต้านอนุมูลอิสระได้เหมือนกันใช่
ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับผิวพรรณด้วย
สูงต้านทาน ใช่ถูกต้อง
ค่ะ
แล้วก็
แล้วก็มีอะไรคะ
ตัวนี้ก็จะมีพวกตัวน้ำมันงามอนที่เป็นส่วนผสมด้วย ก็จะช่วยเรื่องเพิ่มการไหลเวียนเลือดได้
ค่ะ
มีวิตามินอ
อ๋อ
e, ก็จะช่วยเรื่องผิวพรรณเราได้เนาะลดเรื่องริ้วรอย
ค่ะ ค่ะ อ๋อเมื่อกี้สูงกว่าวิตามินซี6,000 เท่า
ค่ะ ใช่
แล้วดีกว่าอะไรอีกคะถ้าเกิดเปรียบเทียบกับสิ่งที่คุณผู้ชมรู้จักกันนะคะ
โอ้โหอย่าเลย อย่างโคเอนไซม์ Q10 ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีเนาะอันนี้ก็คือสูงกว่าประมาณ800เท่า
ค่ะ โอ้เยอะมากพูดง่ายๆเลยก็คือถ้าเกิดเทียบกับผลิตภัณฑ์ทั่วไปที่วางขายตามท้องตลาดที่เรารู้จักแล้วตัวนี้ดีกว่าเยอะเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วก็เหมาะกับทุกๆคนเหมาะกับคนที่ป่วยด้วยอย่างผู้ป่วยโรคอะไรบ้างถึงกินได้แล้วดีขึ้นนะคะ
เจ็บป่วยก็ช่วยได้ ที่ดีขึ้นนะอย่างบางคนที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องปัญหาไขมันในเลือดสูง ตัวนี้ก็ช่วยได้นะ
ค่ะ
จะช่วยลดพวกคอเลสเตอรอลได้ป้องกันการเกิดเกี่ยวกับโรคหัวใจได้
อ่า ค่ะ โรคหัวใจ
ใช่ สามารถทานได้เบาหวาน
ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้จะมีช่วยมีฤทธิ์ช่วยในการรักษาระดับฮอร์โมนอินซูลินทำให้ทำงานเป็นปกตินะคะ
อืม
เกี่ยวกับเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด
ค่ะ
จะช่วยคุมคนไข้เรื่องเบาหวาน
ค่ะ
หัวใจ พวกนี้ทานก็จะช่วยป้องกันโรคและช่วยให้อาการของโรคดีขึ้นได้
อืม อืมค่ะแล้วจริงๆแล้วอย่างอูเองผู้หญิงอย่างนี้นอกจากสุขภาพดีแล้วเรื่องของความสวยความงามที่ได้ล่ะคะ
อ่า ใช่ความสวยความงามอันแรกเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณเนาะจะช่วยเรื่องชะลอริ้วรอยทำให้ไม่แก่เรื่องความเหี่ยวย่นตรงนี้จะทำให้แบบผิวพรรณเรามีความเต็งเรียกอะไรเอ่ยเนียนกระชับ
ค่ะ อืม เต่งตึงค่ะอืม
ใช่ค่ะจะช่วยเรื่องผิวพรรณได้มีการทดลอง
ค่ะ
เขาเรียกอะไรเอ่ยมีการงานวิจัยรับรองด้วยนะคะจากที่ญี่ปุ่นทานต่อเนื่องกันประมาณ4
ค่ะ
สัปดาห์เนี่ยจะช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยมีความเนียนกระชับขึ้น
เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานการกินนี่เลยมันเป็น
จะเป็นเม็ดเม็ดทานค่อนข้างง่ายใช่
อย่างนี้ เม็ดเม็ดอย่างนี้ก็คือในรูปแบบของ softgel
เป็น softgel ถูกต้อง
แล้วก็วิธีการรับประทานก็คือวันละหนึ่ง
1 เม็ดวันละ 1-2 ครั้งได้
เม็ด ค่ะ
ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วก็ไม่ยากเลยนะคะสำหรับเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่เนาะหันมาดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้นต้องถามเผื่อเด็กๆในยุคปัจจุบันนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วคนที่สามารถที่จะรับประทานได้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อจริงๆก็เป็นผู้ใหญ่นิดนึงสัก18ขึ้นไปก็น่าจะโอเคใช
18 ขึ้นไป
่
ก็คือไม่ต้องรอให้เป็นโรคนะคุณผู้ชม
ไม่ต้องรออาจจะทานป้องกันไว้ได้เป็นการบำรุง
ค่ะ แล้วผู้สูงอายุล่ะคะ
ผู้สูงอายุก็ทานได้ค่ะยังไม่มีข้อกำหนดห้ามว่าต้องอายุเท่าไหร่ถึงจะไม่ให้ทาน
อืมแล้วเมื่อกี้พูดถึงคนที่ป่วยเป็นโรคต่างๆมีข้อห้ามไหมคะว่าใคร จะรับประทานไม่ได้คนป่วยเป็นโรคนี้รับประทานไม่ได้มีข้อห้ามอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อ๋ออาจจะมีแนะนำในกรณีที่คนที่มีเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวกับเส้นเลือดอุดตันที่เขาต้องทานยาบางชนิดร่วมอยู่อันนี้ก็อาจจะต้องมีการปรึกษาคุณหมอก่อนบ้างก่อนทานเนาะเพราะว่าตัวนี้มันอาจจะมีส่วนทานเพิ่มการไหลเวียนเลือดนะคะก่อนทานอย่างคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องระบบหลอดเลือดมีปัญหาก็แนะนำปรึกษาคุณหมอนิดนึงก่อนทานแต่ถ้าทั่วไปแล้วก็ทานได้
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะและในเรื่องของความปลอดภัยนะคะหลายคนอาจจะอยากทราบว่าเอ๊ะมันจะปลอดภัยหรือเปล่าหรืออะไรยังไง
ค่ะ อ๋อเรื่องความปลอดภัยนี่เขาก็มีงานวิจัยรองรับเนอะว่าทานสามารถทานได้ไม่มีปัญหาแล้วก็อย.ก็มีการรับรองนะคะทานแล้วจะค่อนข้างปลอดภัยและตัวนี้มันก็สามารถพบได้ตามอาหารทั่วไป
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างพวกแซลมอนหรือพวกกุ้งล็อบสเตอร์พวกนี้ก็มีซึ่งมันก็พบได้ในอาหารทั่วไปที่เราทานอยู่แล้วมันก็จะเรื่องความปลอดภัยนี่ก็หายห่วงได้
อื ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอนนะคะเป็นการดูแลสุขภาพจากข้างในเลย
อ่าใช่
อย่างที่เราบอกในยุคปัจจุบันนี้หลายๆคนโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ก็คิดที่จะแบบเอ๊ะดูแลเกี่ยวกับแค่ภายนอกแต่จริงๆมันไม่พอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ภายในด้วยใช่ค่ะ
ต้องดูแลจากภายในด้วยจริงๆแล้วตัวนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่มาจากธรรมชาติหรือว่าที่เรารู้จักว่าสาหร่ายแดง
ใช่ อ่าใช่ค่ะ
นะคะใช้เวลานานประมาณ นานเท่าไหร่ถึงจะรู้สึกว่ามันดีขึ้นหรือเห็นผลนะคะ
ได้ผลค่ะอย่างน้อยแนะนำอย่างน้อยติดต่อกันสัก4 สัปดาห์นะคะเห็นผลใช่
อย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมคะ 4 สัปดาห์ก็จะรู้สึกว่าดีขึ้น
ประมาณ 4 สัปดาห์ใช่ค่ะ ดีขึ้นใช่ค่ะ
แหมวันนี้คุณผู้ชมรู้สึกมั่นใจขึ้นแล้วใช่ไหมล่ะคะช่วงนี้แหมผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเยอะแยะมากมายแต่วันนี้แอสต้าเพิร์ลปลอดภัยแล้วก็ดีจริงๆนะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะสำหรับเภสัชกรหญิงนะคะในวันนี้ที่มาให้ข้อมูลดีๆกับเรานะคะพี่เจี๊ยบนั่นเองขอบคุณค่ะ และเวลาของเราสองคนนั้นก็หมดลงแล้วนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ